สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับกับ stevemccommander นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิว Minecraft Snapshot ของเออ สิบสี่ ดับเบิลยู ยี่สิบห้า เอ กันนะครับ ก็มีอัปเดตอะไรเจ๋งๆ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ว้าว เดี๋ยวเราก็ขอเข้าไปสำรวจด้านในนิดนึงนะครับ ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมาก เอาแหลกอีกแล้ว <coughs> ตลอดเปิดเฟซ YouTube เฮ้ย what the อะไรวะ มันถ้าจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรม็อบใหม่อะไรแน่นอนนะครับ อืม ก็ตัวนี้ก็มีม็อบใหม่เข้ามานะครับ มันก็คือ Guardian นะครับ ก็คือมันเหมือนกับตัวอะไรสักอย่างที่มันปกป้องไอ้ปราสาทเนี่ย คือมันจะ spawn แถวรอบๆเนี่ยก็อืมเจ๋งดีนะ Minecraft ก็เพิ่มอะไรมาใหม่นะครับ เยสเลย คือรอหลายสัปดาห์ก็ถึงว่าเนาะไม่ปล่อย อันนี้ก็คือหิน prismarine นะครับ ก็มีทั้ง brick ทั้งธรรมดานะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เยส ส่วนนี้ก็เอ่อ dark prismarine นะ ไม่รู้อ่านถูกเปล่า แต่น่าจะถูกกันละเอ้ย มีทางไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขุดแป๊บหนึ่งอืม ว้าววิดูมันว่ายน้ำ เหมือนตัวอะไรสักอย่างอ่ะอุ้ยแต่เจ๋งดีอ่านี่ไงเราเจอแกนกลางแล้วนะครับ ก็มี sea lantern อยู่นะครับ อ่ะ เป็นแบบคมครบครบเออไม่ใช่ดิคล้าย glowstone อ่ะ อืม ก็จะว่าไปเคยอ่านอ่านมานิดนึงก็มันมีทองอยู่ในนี้แปดอันแปดหรือเก้าวะ อ่ะแปดนะครับ อ่ะ ใครชอบขุดทองก็มาขุดได้นะครับ <laughs> ว้าวเฮ้ยโห ถึงว่าไม่ปล่อย snapshot มาหลายสัปดาห์ คงนั่งทำไอ้นี่อยู่อ่ะ อืม เฮ้ยแต่เจ๋งนะ โอเค เราเอาดาบอะไรมาฆ่านิดนึงนับ เราจะดูว่ามัน drop อะไรมั่งนับ อ้าว อ้าว หนีไปเฉยเลย ไม่เป็นไร โจบตัวนี้ก็ได้ อ๋อ drop ปลา นี่ก็ drop อ่า drop ไอ้ prismarine shard <laughs> เป็นชาอะไรยังอ่านไม่เป็นเลย <laughs> เดี๋ยวก็ไปมีคริสตัลด้วยนะครับ อืม ก็น่าจะไว้ craft ไอ้ sea lantern นี่แหละ ไปอ่านมาแวบๆนึง ก็จำวิธีการ craft ไม่ได้ อ่ะ ก็เดี๋ยวขอสำรวจอะไรอีกนิดนึงว่ามันมีอะไรอีกไหมอ่า ไม่มีละ โอเค ขึ้นไปขึ้นน้ำไปดีกว่านะครับ เอ๊ะ เออ จริงด้วย มัน มันแบบว่าจะฆ่าปลาหมึกอะไรแถวๆนี้ อืม รู้สึกว่าเปิด inventory ทำไมมันแหลกๆอ่ะ ไม่รู้นับ อ่ะ squid เฮ้ย มัน มันยิงเลเซอร์เหรอ What the เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลอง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  เฮ้ย ไอ้ยะ มีการยิงเลเซอร์ด้วย โอ้โห เฮ้ย เวลาโจมตีเป็นอย่างนี้ ไอ้ย่าเจ๋งอ่ะ โอ้โห นี่นึกสภาพเกมไอ้ยูริได้เลยเนี่ย ที่ว่าไม่ใช่ดียูริเดี๋ยวไอ้ไทเบเรียนซันนะที่มันมีแบบ เออ เป็นเรียวกันอ่ะ เออ แต่ตอนนี้เดินรู้สึกว่าไม่เจอบอสเลยนะ Game mode สาม โอเค เดี๋ยวขอค้นหาบอสแป๊บหนึ่งนะครับ อืม มันมีอะไรอีก เฮ้ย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  what the อ๋อ อ๋อ อันนี้คือ เอ่อ wet wet อะไรนะ wet sponge นะครับ ก็คือเป็นฟองน้ำที่เปียกนะครับ ก็เขาได้ทำการ retexture ใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ขอหาบอสก่อนเดี๋ยวเพิ่ง อ่า เจอละ ว้าว อยู่นี่นี่เอง หวัดดี มันน่าจะเป็นเอล Elder นะ อืม เอาเท่าที่จำจำได้ โอเค รู้สึกเปิด inventory แล้วมัน lag ทันทีเลย ไง มีการมองหน้าด้วย อือหือเอฟเฟกต์ เอช พี ห้า สิบ หนึ่งร้อย เฮ้ย what แป๊บเดียว ตาย อ่ะ แล้วมันก็จะ drop ไอ้ spawn web เอ้ย wet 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 ด้วยนะ แล้วมันมีเอฟเฟกต์ไอ้ตีช้าด้วย โอ้ ก็ดีนะ เอาเอฟเฟกต์นี้มาใช้เป็นประโยชน์ อืม โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปบนบกกันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง คือมีอะไรน่าสำรวจอ่ะ เออ อุ้ย ถ้าใครเจอนี่แบบ จะเป็นอะไรที่โชคดีมาก มานั่งปั๊มอะไรได้เลยเนี่ย แต่เสียงเดียวเป็นน้ำนะครับ ก็คือต้อง <laughs> นั่นแหละ นะ ก็เหมือนปราสาทใต้ใต้ทะเลนะ เป็น Ocean Temple นะครับ โอเค อ่ะ spawn มีดินใหม่ มีบล็อกใหม่อะไรด้วยเยอะแยะเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแถวนี้มีเกาะ <laughs> เฮ้ยแต่สวยแฮะ ใช้ได้นะครับ อ่ะ spawn นะครับ ก็ เออได้ทำการ เอ่อ เปลี่ยน texture ใหม่นะครับ ส่วนนี้ก็ core price dirt มั้ง ไม่รู้อะแต่คือมันจะแทน grasslet dirt อะอะวิธีการ craft ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค bug เยอะใช้ได้นะเวอร์ชันเนี้ย อืม โอเคครับ crafting table เนี่ย วิธีการ craft ดินไอเนี่ยมันคือมันจะแทน grasslet dirt อะจะพูดทำไมสองรอบ วิธีการ craft ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ได้ quartz dirt เอ้ย ยากกับภาษาอังกฤษจริงเลย อืม นะ โอเค แล้วก็ spawn น้ำสามารถ อืม เก็บน้ำได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คือเปลี่ยน texture ใหม่ก็สวยใช้ได้นะเมื่อไหร่อีนี่มันจะหมดเนี่ย พอเราวางไปตรงน้ำปุ๊บน้ำมันก็ นี่มันก็เป็นแบบนี้นะครับ อือฮึแล้วมันก็จะเป็น wet sponge นะครับ อืม โอ้ย ซึ่งเราสามารถเอาไปเผาได้แล้วก็ให้มันเป็นกลับมาเป็นไอ sponge แบบธรรมดานะครับ เป็นฟองน้ำธรรมดานั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็มีอะไร เออเดี๋ยวอันนี้ อืม เดี๋ยวเอาเอาไปเผากัน อืมทำไมไม่ได้ อ้าวที่มัน stone stone egg ดิเฮ้ย monster egg ดิ เอาละช่วงนี้เมาละ เมาเมาเมาเรือละ เออ อันนี้ stone brick แทน อืม ไม่ได้เล่น Minecraft นาน ไม่ใช่ดิ snapshot อะไรพวกเนี้ย เออ อืมทำไมมัน อืมไม่รู้ดิ เออ พอเผาแล้วนะ เราจะได้ cracked stone brick brick มานะ stone brick เออ เอาเข้าไป เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนทำมัน bug ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันทำไมมันวางแบบแปลกๆอ่ะ นี่ rotation มันเน่าแล้วเนี่ย อืม บันไดอะเน่า คือแม่งแม่ง bug หลายอย่างเลยอะเออ อืม อ่า นี่มีบันไดอะ bug คือหันไม่ได้เลยเน่าเลยตอนนี้ อืม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ไม่รู้คือแก้ bug ส่วนเดียวทำไมมันไปทั้งเกมเลยก็ไม่รู้ อันนี้ก็ prismarine นะวิธีการ craft ทำไงนะลืมไปละ นี่ก็ brick อันนี้ก็ dark อันนี้ sea lantern เอิ่มแล้วมีอะไรอีกเนี่ย เออเดี๋ยวดูก่อนนะวิธีการ craft ทำไงนะลืมไปละ อย่างนี้มั้งสี่อัน อ่า ถูกด้วย เออ นี่จำมั่วๆเอาเนี่ย ส่วน brick ก็น่าจะ craft ประมาณนี้ เอาอ้าวทำไงวะ <laughs> ทำไงวะ ลืมจำไม่ได้ อืม เนี่ยหินมันก็ประมาณนี้แหละ ที่เอ้ย texture สวยดีเนาะแอบไปทำ mod แป๊บ <laughs> บ้าละ อืม เป็น brick อะไรประมาณนี้อุ้ยแต่หินสวยนะ อันนี้ก็ dark prismarine อือฮึก็เดี๋ยวก่อนจำได้ว่ามันต้องเอาไอ้นี่ไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาไอ้นี่ไว้ ถุยผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้แทน ไม่ใช่กำค้าไงวะ หรือว่าอันนี้ อันนี้โอเคได้มาแค่หนึ่งอันนะก็อือฮึเออก็ดีนะไอ้ ink ไอ้หมึกอะมันมีประโยชน์นิดนึงก็ยังดีนะอ่ะเฮ้ยแล้วมีอะไรอีกเนี่ย sea lan ไอ sea lantern นะมันก็จะมีแอนิเมชันของบล็อกมันด้วยนี่ มันเป็นแบบเออใครส่งสัญญาณเอเล่เรดาร์มาครับ เฮ้ย แล้วก็ไอ้นี่ลืมวิธีการ craft เออช่างเถอะ เอิมมีอะไรอีกเนี่ย อ่า มี enchant ใหม่นับ อันนี้คือสำหรับไว้เดินแบบใต้น้ำอะไรเร็วขึ้นนับ อือฮึ anvil โอเค เฮ้ย ทำไมมัน อ้าว what เน่า ว่าแล้วเอ้ย ตายละโอ้ยไอ้ไอ้นี่อืม โอเค เรามี enchant กันดีกว่านะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา game mode game เขียนผิดเดี๋ยว game mode ศูนย์ คือแบบว่ามันจะทำให้การเคลื่อนไหวในในน้ำของเราเร็วขึ้นนะ ไม่ใช่ว่ายเร็วนะ แต่แบบว่าเดินอะไรในน้ำมันจะเร็วขึ้นนับ อือฮึข้างล่างมีฐานด้วย เนี่ย คือเดินได้เหมือนปกติเลยอะอ่ะฮะ คือมันแล้วแต่เลเวลมันด้วยนะ อันนี้สูงสุดก็สาม และถ้าเราใส่ไปมากกว่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาตาย ไม่ตาย เออ guardian นะ เวลามันอยู่บนพื้นนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็โดดดึงๆไปมา มันอันตรายพอสมควรนับ แล้วมันก็ลงน้ำเอาอ่ะเรามาดูการโจมตีมันดีกว่านะว่า เวลามันโจมตีคนมันจะเป็นยังไงนะ โอเค เฮ้ย โอ้โห ยิงเลเซอร์เหมือนปลาหมึกเลย วัดเดอะ เอื้อ เฮ้ย โอ้โห เหมือนเลียวกันอ่ะ เฮ้ย เอาเป็นว่าเหมือนนะ อันเน่ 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 อืม ดูมัน อ้าว ตีมันก็โดน damage อีก เออ เฮ้ย แต่ว่าเจ๋งอะ อยู่ใต้น้ำมันก็ เป็นฟองอะไรอย่างเงี้ย ว้าว ดู particle ดีแล้วเอ้ย ไอ้ยะ อ๋อ เขาเพิ่ม add list มาแล้วก็เป็นไอคอนแขกบล็อกแขกบล็อกดัต drop list อันนี้น่าจะมาใหม่นะ take แล้วก็ mob appearance โอเค ก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็อ่านะ คงไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ อืม หมดการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ อ่าฮะ ก็ว้าวก็ถือว่าเป็น Amazing Snapshot นะครับ มีอะไรใหม่ๆนะครับ เป็น dungeon อะไรประมาณเนี้ยอ่าฮะ ข้างในก็จะมีบอสอยู่ทำไมมันมืดจุงเบย เฮ้ยวู้วัด เกิดดีแล้ว โอ้ว้าว game mode หนึ่ง game mode ศูนย์สู้กับมันแป๊บนึงนะครับเออมันยิงเลเซอร์แล้ว เอ้า เอ้า โอ้โห แม่งยิงแรง เฮ้ย เฮ้ย ยิง อ่าแน่ มีเอฟเฟกต์เฮ้ยเฮ้ยเจ๋ง อ้าว ตาย ฟ้า โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอ้ายเหนื่อยแป๊บหนึ่งสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ